ปุคคลบัญญัติ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อที่สำคัญมากในพระไตรปิฎกและมีความลึกซึ้งในทางธรรม คือเรื่องปุคคลบัญญัติ ชื่ออาจฟังดูเป็นทางวิชาการ แต่แท้จริงแล้วเป็นคัมภีร์ที่ช่วยให้เราเข้าใจ ธรรมชาติของความเป็นคนได้อย่างลึกซึ้งครับ ปุคคลบัญญัติคือคำสอนที่ว่าด้วยการจำแนกบุคคลตามคุณธรรม ไม่ใช่จำแนกตามยศตำแหน่งหรือรูปพรรณแต่เป็นการแยกแยะว่า ใครคือคนที่ยังหลง ใครเริ่มตื่น และใครตื่นแล้วอย่างสมบูรณ์ พระบาลีเริ่มต้นเรื่องนี้ด้วย ฉะปัญญติโย หมายถึงบัญญัติหกประการ ได้แก่ ขันธ์บัญญัติ อายตนะบัญญัติ ธาตุบัญญัติ สัจจะบัญญัติ อินทริยบัญญัติ และสุดท้าย ปุคคละบัญญัติ คือบัญญัติว่าด้วยบุคคล หัวใจของปุคคละบัญญัติคือ การวางหลักว่า ความเป็นบุคคลในพุทธศาสนาไม่ได้ขึ้นอยู่กับชื่อ หรือเพศ หรือชาติพันธุ์ แต่ขึ้นอยู่กับระดับของจิตที่เข้าถึงธรรม ในคัมภีร์นี้ได้มีการแยกแยะบุคคลออกเป็นหมวดหมู่ เรียกว่ามาติกา เริ่มจากเอกมาติกาหรือบุคคลประเภทเดียว เช่น ปุถุชน อริยบุคคล บุคคลที่ควรแก่การบรรลุมรรคผล บุคคลผู้ยังไม่บรรลุธรรม จากนั้นจึงไล่ไปตามลำดับ เช่น ทุติมาติกา บุคคลสองประเภท ตติมาติกา บุคคลสามประเภท จนถึงทัศกมาติกา ซึ่งหมายถึงบุคคลสิบจำพวก ในกลุ่มสิบจำพวกนี้ได้มีการอธิบายอย่างละเอียดว่า พระอริยบุคคลทั้งหลาย ท่านแบ่งเอาตามภูมิจิตที่ท่านบรรลุ เช่น ในกามาวจรภูมิ คือภูมิที่ยังข้องเกี่ยวกับรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส มีห้าประเภท เช่น พระโสดาบันสามประเภท พระสกทาคามี และพระอรหันต์ อีกห้าประเภทคือ พระอนาคามี ที่ละกามได้แล้ว และปรินิพพานในสุทธาวาสภูมิ ซึ่งเป็นภูมิของพระอนาคามีโดยเฉพาะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้มีไว้ให้จำชื่อให้ได้ครับ แต่มีไว้เพื่อให้เราตั้งคำถามกับตนเองว่า วันนี้เรายังเป็นปุถุชนอยู่ไหม เราเดินมาถึงขั้นใดแล้วในเส้นทางแห่งธรรม พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติบุคคลต่างๆไว้ เพื่อให้เราได้เรียนรู้และวางเป้าหมายชีวิตอย่างถูกต้อง เพราะทุกคนมีสิทธิ์เป็นอริยบุคคล แต่สิทธินั้นจะกลายเป็นความจริงหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องของแต่ละคน สุดท้ายนี้ ขอให้การฟังธรรมในวันนี้เป็นแสงสว่างหนึ่งดวง ที่ช่วยให้เรามองเห็นตนเองชัดขึ้น และกล้าก้าวไปข้างหน้า บนเส้นทางแห่งปัญญาและความจริงใจ จินตนาการแห่งความฝันที่ดีงาม จะนำพาเราไปสู่จุดหมายที่แท้จริงแห่งชีวิตครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ